ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการพูดถึง งานที่เกิดจากการเคลื่อนประจุไฟฟ้านะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม เรียนกันเรื่องงานที่เกิดจากการเคลื่อนประจุไฟฟ้าเนี่ยเราทบทวนเนื้อหากันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องงาน ของตอนที่เราเรียนมาม.4 ก่อน งานที่เราตอนเรียนมาม.4 เนี่ยเราบอกว่าสมมุติว่ามีมวลอยู่1มวลนะครับ1ก้อน แล้วมวลก้อนนี้ถูกแรงกระทำให้เคลื่อนที่จากจุดนี้ ไปทิศทางเดียวกับที่แรงกระทำนะครับ เคลื่อนที่ไปอยู่อีกจุดหนึ่ง นะครับ เราสามารถที่จะบอกว่ามันเกิดงานได้นะครับสำหรับผลของงานเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเอา F นะครับแรงที่กระทำ คูณกับระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไป สิ่งที่เราได้ก็จะเกิด งานเกิดขึ้นนั่นเอง งานมีหน่วยเป็นจูลนะครับ ทีนี้พอเราเชื่อมความสัมพันธ์ไปที่เรื่องของประจุ เราพบว่า เมื่อเรานำนะครับเอาประจุตัวหนึ่งเนี่ย ไปวางไว้ในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือว่า เจ้าประจุตัวเนี้ยมันจะถูกแรงกระทำนะครับทำให้ประจุเนี่ยมันเคลื่อนที่ มันจะถูกแรงไฟฟ้านะครับกระทำทำให้ประจุเคลื่อนที่ การที่ประจุมันเคลื่อนที่ลักษณะนี้ถ้าเราเทียบเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องงาน มันเหมือนกับว่า มีประจุแล้วถูกแรงกระทำให้เคลื่อนที่นะครับ โดยเคลื่อนที่ไปเป็นระยะ d นะครับ แรงที่กระทำก็คือ QE เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหางานที่เกิดจากการเคลื่อนประจุ Q ตัวนี้นะครับได้ โดยเราบอกว่า งานที่เกิดจากการเคลื่อนจากตำแหน่งที่ A นะครับ ไปที่ตำแหน่งที่ B จะมีค่าเท่ากับ F F ก็คือตัวนี้นะครับ จากเรื่องของม.4 ที่บอกงานเท่ากับ F คูณ S นะครับ F ที่ว่าก็คือ QE นั่นเอง ส่วนเคลื่อนไปเป็นระยะเท่าไหร่ก็คือเคลื่อนไปเป็นระยะ d นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรารู้ว่างานที่เกิดจากการเคลื่อนประจุจากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B ในสนามไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับ QE คูณ D นั่นเอง